ตอนนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการขยายฐานลูกค้าแล้วก็ฐานแฟนคลับของเราในเพจนั่นเอง กระบวนการหนึ่งครับที่เราใช้กันบ่อยๆและสม่ำเสมอในการขยายฐานแฟนของเรานั่นก็คือเรื่องของการทำโฆษณา Facebook หรือการยิงแอด Facebook นั่นเอง หลายๆท่านครับคงเคยได้ยินครับแล้วคิดครับว่ามันต้องเป็นเรื่องยากแน่เลยในการเรียนยิงแอด ถ้าอยากจะให้ได้ประสิทธิภาพที่สูงสุดแน่นอนครับว่ามันต้องทำผ่านคอมพิวเตอร์แต่ผมบอกแล้วครับว่าคอร์สนี้คือการใช้มือถือเครื่องเดียวครับในการสร้างยอดขายเป็นล้านให้กับคุณ มันมีวิธีการครับในการสร้างโฆษณา Facebook ผ่านมือถือแบบง่ายๆ ผลลัพธ์มันอาจจะไม่เท่ากับการใช้คอมพิวเตอร์หรอกครับแต่มันดีกว่าการที่คุณไม่ทำมันเลยครับวันนี้ผมจะมีเทคนิคและวิธีการในการยิงแอดแบบง่ายๆผ่านมือถือเครื่องเดียวมาให้ทุกท่านรับชมกันเดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยนะครับ อันดับแรกครับทุกท่านต้องเข้าไปที่หน้าเพจของตัวเองก่อนนะครับ แล้วทุกคนก็จะเห็นครับมันมีโพสต์หลายโพสต์มากๆเลยที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ เราก็เลือกมาสักโพสต์หนึ่งครับ สมมุติยกตัวอย่างของผมครับผมต้องการจะยิงโฆษณาในโพสต์นี้ ซึ่งเป็นไลฟ์ของผมที่ผมทำไปแล้วในอดีตนั่นเองนะครับ เห็นปุ่มฟ้าๆมุมขวาล่างไหมครับจะมีคำว่า boost post นั่นเองนะครับ ให้เรากดไปเลยครับ นี่เป็นการยิงแอดแบบง่ายๆผ่านมือถือเลยครับ นะครับ อ่านะครับเราก็จะมา set up กลุ่ม Audience นะครับหรือกลุ่ม ผู้สนใจของเราก่อนเลยนะครับมันมีให้เลือกสามอย่างครับว่า ผู้คน ที่ไลค์เพจเรา รวมถึงเพื่อนของเขาด้วยนะครับหรือเราจะยิงไปหากลุ่มคนที่ไลค์เพจเราอย่างเดียว หรือเราจะยิงไปหากลุ่มคนที่เรากำลังจะตั้งเป็นกลุ่มเป้าหมายใหม่นะครับซึ่งอันนี้ผมจะลองยิงแบบตั้งกลุ่มเป้าหมายใหม่แล้วกันนะครับต่อมาเราจะเลือกสถานที่นะครับเห็นไหมครับมี region อยู่ตอนนี้มันถูก set up ไว้เป็น Bangkok Thailand นะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้เลยครับเราจะให้เป็นที่ไหนดีล่ะครับสมมุติว่าธุรกิจของคุณอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วกันผมยกตัวอย่างนะครับคุณสามารถลบนะครับกรุงเทพออกได้เลยนะครับแล้วคุณก็พิมพ์เชียงใหม่นะครับ มาแล้วครับเชียงใหม่ Province Thailand แล้วกด done ไปเลยครับ แปลว่าโฆษณาที่คุณกำลังจะทำเนี้ยนะครับมันจะโชว์ให้เห็นเฉพาะคนที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่เท่านั้นนะครับก็เป็นการเจาะกลุ่มเป้าหมายได้เป็นอย่างดีเลยงบประมาณที่คุณเสียไปในเมื่อธุรกิจของคุณอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณจ่ายให้ Facebook มันจะไม่ถูกเอาไปใช้ โฆษณาให้กับคนภูเก็ตคนกรุงเทพหรือคนขอนแก่นแน่นอนมันจะ แสดงผลกับคนที่อยู่เชียงใหม่เท่านั้นซึ่งมันจะคุมงบประมาณของคุณได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ หลังจากนั้นครับมันมีคำว่า characteristic นั่นเองหรือว่า interest นะครับความสนใจอันนี้แล้วแต่เราเลยครับมีหลากหลายหมวดมากเลยครับหมวด beauty นะครับลองกดเข้าไปดูครับเห็นไหมครับมี cosmetic มี skin care มีอะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดคราวนี้คุณต้องวิเคราะห์แล้วล่ะครับว่าธุรกิจของคุณเนี่ยเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอะไรและกลุ่มลูกค้าของคุณเนี่ยเป็นคนกลุ่มไหนนะครับเราสามารถเลือกตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ต่อไปครับเราจะมาเลือกช่วงอายุละนะครับที่โฆษณาของคุณจะไปโชว์ให้เขาเห็นที่หน้าฟีด กลุ่มลูกค้าของคุณเป็นใครล่ะสมมุติว่าคุณขายหมอนยางพาราเพื่อสุขภาพสำหรับคนแก่สมมุตินะผมเจาะจงให้แบบนี้เลย กลุ่มคนอายุที่คุณจะเลือกเนี่ยคุณคงไม่เลือกอายุสิบแปดหรอกจริงไหมครับเพราะว่ามันชัดเจนเหลือเกินนะครับว่าตลาดของคุณมัน niche market สำหรับคนที่เป็นผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นคุณก็สามารถเลือกได้ครับผ่านมือถือเลยฮะคุณอาจจะไปตั้งไว้ตั้งแต่ สี่สิบห้าถึงหกสิบห้า ในกลุ่มเป้าหมายเพราะฉะนั้นการันตีและมั่นใจได้เลยครับว่าโฆษณาของคุณจะไม่ไปแสดงผลกับกลุ่มวัยรุ่นอายุ สิบแปด อย่างแน่นอนมันจะไปแสดงผลกับกลุ่มคนที่คุณเลือกเนี่ยแหละฮะ สี่สิบห้าถึงหกสิบห้า นั่นเอง เพศครับ สินค้าของคุณเหมาะกับใครทุกเพศทุกวัยหรือเปล่านะครับหรือเฉพาะผู้หญิงหรือเฉพาะผู้ชายนะครับหลายๆ ครั้งครับ ที่เราทำการตลาดให้กับนะครับแบรนด์สินค้าซึ่งเป็นอาหารเสริมสำหรับผู้ชายตรงนี้เราก็ไม่ควรจะเลือกผู้หญิงจริงไหมจริงนะครับเราก็ควรจะเจาะจงเลือกนะครับผู้ชายเท่านั้นตรงนี้เราเลือกได้นะครับกดผู้ชายก็แปลว่าเราเลือกผู้ชายละกดผู้หญิงเราก็เลือกผู้หญิงหรือเราจะเลือกทั้งหมดเลยก็เป็นไปได้นะครับ คราวนี้มาถึง budget ล่ะครับงบประมาณ นะครับเราสามารถเลือก currency หรือว่าหน่วยเงินได้ครับว่าเราจะเลือกเป็นอะไรนะครับอันนี้มาถูก set up ไว้ว่าเป็นบาทเรียบร้อยเป็นเงินไทยนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ Facebook เขาสรุปให้เราเลยครับว่าถ้าเราใช้เงินนะครับ มาดูระยะเวลาเห็นไหมครับอันนี้คือสองวันนะครับ duration เนี่ยครับสองวันอ่ะผมเลือกให้วันเดียวแล้วกันอ่ะหนึ่งวัน เห็นที่หน้าจอไหมครับ ถ้า เราใช้เงินในการลงโฆษณาวันละหกร้อยสี่สิบ บาท วันเดียวนะครับ Facebook เขาประมาณการให้เลยครับว่าโฆษณาของเราจะไปแสดงผลให้กับคน สี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนขึ้นไป นะครับ จากการลงทุนเพียงแค่หกร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราเลือกได้ครับเราอาจจะเพิ่มเป็นสองวัน วันละหกร้อยสี่สิบ บาทนะครับยอดรวมก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทแต่จะเข้าถึงคนขั้นต่ำตั้งแต่ สองพัน ถึง ห้าพันแปดร้อย คน เห็นไหมครับมันเยอะขนาดนั้นเลยฮะ นี่ครับ หลังจากนั้นก็คือ payment ละครับ เราก็ต้องใส่บัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตที่จะใช้ตัดวงเงินลงไป หลังจากนั้นเรากด boost post ได้เลยนะครับ ได้เลย นะฮะ โฆษณาของเราสำหรับคนที่เพิ่งทำโฆษณาครั้งแรก อาจจะใช้เวลาในการพิจารณาเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่สำหรับคนที่เคยลงโฆษณาบ่อยๆอยู่แล้ว แน่นอนครับ มันจะอนุมัติไวกว่านั้น แล้วมันก็จะแสดงผลให้เราอย่างชัดเจน นะครับ คราวนี้มี สอง แอปพลิเคชันครับที่ผมแนะนำนั่นก็คือ สอง ตัวนี้ครับ Facebook Page และก็ Facebook Ad ตัวนี้ครับจะเป็นตัวที่ช่วยให้เรา monitor ad โฆษณาของเราได้นะครับ นะฮะสมมุติผมใช้อันนี้แล้วกันผมลองดูฮะ อันนี้เป็นโฆษณาที่ผมยิงไปแล้วนี่ครับมันจะแสดงผลให้เราเห็นหมดเลยครับว่าผมใช้เงินไปกี่บาทตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับแล้วเข้าถึงคนได้เท่าไหร่ มีรายชื่อกลับเข้ามาเท่าไหร่นะครับมันจะแสดงผลได้แบบนี้เลย ที่สำคัญครับเราสามารถปิดโฆษณาได้ทุกเมื่อที่เราต้องการผ่านแอปพลิเคชันนี้เลยนี่ครับ กดให้เป็นปุ่มสีฟ้านะครับ เปิดให้เป็นปุ่มสีฟ้าก็จะยิงนะครับ ก็จะ Active โฆษณาของเราก็จะ run แต่ถ้าเราเปิดให้เป็น สไลด์มาอีกด้านหนึ่ง มันจะเป็นสีเทา นั่นก็แปลว่าโฆษณาเราถูกปิดลงละ เอาไว้ใช้ในกรณีที่ เอ๊ะ ตัดเงินไปหลายร้อยละ ยังไม่มีลูกค้าทักมาเลย แปลว่าเราอาจจะตั้งกลุ่มลูกค้าไม่ตรงกลุ่มนัก เราอาจจะ set ad ได้ไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นปิดไว้ก่อน แล้วค่อยทำ ad ใหม่ก็ได้ แล้วถ้าเราอยากจะลงโฆษณาเพิ่ม เราค่อยมาเปิดตรงนี้ แอปพลิเคชันนี้ช่วยเราได้เป็นอย่างดีนะครับ นี่คือการทำโฆษณา หรือว่าการยิง ad ในแบบฉบับแม่ค้าออนไลน์แบบง่ายๆ ผมต้องพูดแบบนี้ครับ มันไม่ได้ละเอียดขนาดนั้น แต่มันดีกว่าเราไม่ทำเลยสำหรับคนที่มี งบประมาณ ในการทำการตลาดของแบรนด์สินค้าของคุณ คำนวณงบประมาณให้ดี แต่ถ้าอยากให้ได้ประสิทธิภาพสูงขึ้น ก็คงต้องใช้คอมพิวเตอร์แล้วละเอียดกว่านี้ แต่การใช้มือถือเครื่องเดียว ผมพิสูจน์มาแล้วครับ ว่ามันทำได้ แล้วมีฐานลูกค้าเข้ามาติดต่อเราจริง เกิดยอดขายจริง เพราะฉะนั้นแค่ลงมือทำครับ เรียนรู้แล้วอย่าลืมเอาไปลองทำกันนะครับ